ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็จะมี Tourist Information ให้เราเข้าไปถามรายละเอียด เพื่อที่จะเดินทางแล้วก็ซื้อตั๋วเข้าเมืองค่ะ เราก็กำลังเดินทางเข้าเมืองกันแล้วนะ ใช้รถไฟนะคะ
เสร็จแล้วจะต้องโยนลงไปในนั้นนะ
ตอนนี้เราก็มาหา รถไฟคันที่เราจะต้องขึ้นเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองนะคะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่าเรายังดูไม่เป็นว่า สัญลักษณ์หรือป้ายตัวไหนเป็นตัวบอกว่าคันไหนที่เราจะต้องไป ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่ชื่อวีนแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นสภาพบรรยากาศ
งั้นก็ต้องขึ้นต่อ
ดูสวยสดงดงามเนาะ คนก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเมืองหลวง ถึงแล้วนะคะ เราถึงในเมืองแล้ว เย้ หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จเราก็มาเดินกันที่ ลานที่เขาเรียกว่าเซนต์สตีเฟน บรรยากาศก็จะแบบทุกอย่างดูใหญ่โตมโหฬาร ตึกรางบ้านช่องใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย แล้วก็เราก็เตรียมตัวไปหาอะไรกินกัน อุณหภูมินะวันนั้นก็ประมาณสักหลัก10น่าจะประมาณ15แต่ว่าฝนมันตกอะอยู่พื้นเปียกเลยเนาะ ก็เย็นๆแต่ก็ยังไม่ต้องขนาดแบบใส่แจ็คเก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูโบสถ์เขานะคะ โอ้โฮ ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามมาก สวยมากจริงๆ แบบว่าอยู่ในโบสถ์นี้สักพักหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าแบบรู้สึกอลังการมากๆเลย โบสถ์เขาแบบ ประดับตกแต่ง แกะสลัก คือสวยจริงๆ แล้วก็ในโบสถ์ก็ร่มรื่นเย็น ชอบชอบ จาก
แรมมีแบบ
train
non-stop นะเบิร์ต
เดินออกมาฮะ
15 นาที
ทำอะไร
แรมเนี่ย
ทำอะไร
ทำมาลีน
<laughs> อันนี้เรากำลังจะไปตลาดตลาดอะไรไม่รู้
ทำไมไม่มีเสียงอะ
ตลาดสักตลาดอุ้ยดูดิน่ารักอ่ะ จับมือกันด้วย
ต้องใส่กระโปรงนะไม่ใส่กระโปรงข้ามไม่ได้นะ กลับไปเดี๋ยวนี้
เรามาถึงตลาดที่ชื่อ Naschmarkt แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ใหญ่ที่สุดในกรุงเวียนนา ตลาดแห่งนี้เปิดมาตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 16 คนท้องถิ่นจะถือว่าตลาด Naschmarkt เนี่ยเป็นเสมือนคลังอาหารแห่งกรุงเวียนนาเลย
มันถูกมากเลย
เพราะว่าตลาดเก่าแก่แห่งนี้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาหารไว้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนตัวของเราทั้ง 3 คนนะคะ รู้สึกแบบหลังจากเดินตลาดแห่งนี้จนเสร็จแล้วเราลงมติกันว่ามันอารมณ์เหมือนเราไปเดินตลาดของคนโปรตุเกสอะไรประมาณนี้เพราะว่าดูจากอาหารเนี่ยมีโรตี
โอ้อันเนี้ยใหญ่อุ้ยอันนี้น่ากินกว่าอีกอะนุ้ย
ชีสนะคะ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็พวกแบบ
ร้านนี้น่ากินจริง
ผลไม้แช่อิ่มอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยมัน
แต่ก็คงคล้ายๆกันน่ะคือแบบความเค็มอ่ะ
อารมณ์เหมือนตลาดโปรตุเกส
เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เดิน
มากกว่า
ใส่เหมือนกันเลยอ่ะไม่มีใครแตกต่างเลย
เฮ้ยแต่ร้านแถวนี้มันคึกคักนะ เฮ้ยหมูป่าแน่เลย น่าจะหมูป่า เฮ้ยเขากินกันอย่างนี้เลยอ่ะ
กิน
คงเหมือนไอ้ตัวเหมือนอะไรนะสลามี่อ่ะ เฮ้ยแล้วเขากินน้ำอะไรกันน่ะน้ำหมูป่า จริงๆเราก็เรียนรู้ว่าตลาดนี้มันคือตลาดของคนโปรตุเกสนั่นเอง นี่คือของหวานหมดเลย
เชื่อว่าไม่อร่อย
นั่นสิ เจ๊ดูนี่อะไรไม่รู้อะ
มันเป็นไส้ถั่วป่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จัก
พูดอะ ก็ไม่น่าหนุก อุ้ย ของไทยไทยไทย โอ้ย เนี่ยหนุ้ยกิโลปะเนี่ย
ครึ่ง
ครึ่งโลก็ถูกนะ อุ้ยแต่มันแบบเก่าแล้วอะ มันจะเน่าแล้วปะเนอะ
ก็นิ่มอ่ะถ้าเป็นนุ้ยไม่กินความนิ่มขนาด
นิ่มเกิน
เหรอ
นุ้ยไม่กินนิ่มขนาดนี้
ฉันกินนิ่มนะแต่ว่า
กินนิ่มนะ ลูกอะไร ขี้เหร่มาก
เฮ้ยมีสาลี่แบบบ้านเราด้วย เฮ้ยเขาขายเป็นโลนี่ถูกนะเนี่ย
เทศไอ้นี่มาก
เออเออตอนนี้เมืองไทยมีขายแล้วนะ มันเน่ามากอ่ะ เขาทำเยอะขนาดนี้สงสัยจะอร่อย ไม่ใช่สงสัยจะขายดี เออว่ะ ดอกคำฝอย
You want it with spinach and sheep. Yeah, it's just that one on the end. Borek with spinach and sheep cheese. Try first. Try first.
เย้ได้ใช้แบงค์ห้าแล้ว
เอาไปห้ากินเลย หน้าตามันคล้ายกันมากจริงๆแล้วอะ
เป็นพี่น้องกัน
ฉีกมาหน่อยจิ
แตงโมบ้านมึงหนูใหญ่จริงอะไรจริง
แล้วเราอยู่จุดที่มันลมโกกพอดีเป๊ะ
ไม่ผมก็บอกว่าให้เดิน
อ่ะดูดูดู คืออะไรกันไม่รู้
มี อะไรนะ ผักโขมกับชีส
ชิปเหรอ
ชีสแกะ ก็เค็มๆ แล้วก็เหนียวเหนียว ไม่กรอบ อุ่นๆ แป้งคล้ายๆแป้งโรตีอะแต่เหนียวเหนียว
ออสเตรียมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย